จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณสูตรหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณโค้งสุดท้ายเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าโค้งสุดท้ายของเรานะคะ สูตรหลักสิบล่างนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4บวก1บวก2นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข9 9บวก8 17 17บวก5 22 22บวก3 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข8ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว57เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก57เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นเลข4 4บวก7 11 11บวก5 16 16บวก6 22 22ในเลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก59สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข5ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว59เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก59เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นและหลักหมื่นนะคะเลข3 3บวก9 12 12บวก9 21 21บวก1 22 22ในเลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38 สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข5ผลออก38เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก38สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข8 8บวก8 16 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข7ผลออก40เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก40เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข0 0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก0ก็ได้4นะคะได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข7ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว46เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะเลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก46จะสำหรับตัวเลขเด่นเลข4นี้นะคะคืองวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก46หลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2563 นะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราหลักสิบล่างนี้นะคะทางเราจะทำการคำนวณโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาดูกันว่าสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข7 7บวก6นะคะ13 13บวก2 15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข8นะคะท่านผู้ชมจะสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายของเรานะคะแนวทางในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข8นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ